สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำคลิปเบื่อโลกหนึ่งวันนะคะ ช่วงกักตัวนะคะไม่รู้เราก็จะทำอะไรยังไงอยู่แต่ในห้อง แล้วก็ได้เดินเล่นข้างนอกไปนู่นไปนี่นิดนึงค่ะ ก็เบื่อมากเลยค่ะ ก็ไม่รู้จะทำอะไร ตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกแล้วนะคะ อ๋อเป็นเวลา5 ทุ่มเราก็ยังไม่ได้นอนนะคะ ตอนกลางคืนจะไม่ได้นอนค่ะ ช่วงตอนกลางคืนนะจะไม่ได้นอนค่ะพี่ จะนอนแบบว่า ตี 3 ตี 4:30 ตี 5ก็จะหลับ แต่ตอนนี้นอนไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เปิดแอร์นะคะเพราะว่าปิดรู้สึกว่าหายใจไม่ออกก็เลยไม่เปิดมันเหมือนอะไรไม่เหมือนไม่มีที่ เหมือนไม่มีที่ระบายค่ะ จะทำให้เราหายใจไม่ออก ก็เลยต้องปิดแอร์ แล้วก็ลงมานอนข้างล่างค่ะที่กักตัวก็จะมีเตียงให้นอนนะแต่ว่า นางลีก็ลงมานอนในพื้นข้างล่างแบบนี้ ก็จะเย็นหน่อยนะคะ ก็จะมี นี่ค่ะก็นอนเล่นก็แบบสบายสบายชิลๆนะ ก็จะนอนเล่นโทรศัพท์ ดูแฟนเพจดูนู่นดีที่ เวลาก็จะไม่เบื่อนะคะพี่ๆช่วงกักตัว ก็เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็ฟังเพลง ไปด้วย หน้าก็จะขึ้นมันๆขึ้นสิวไปหมดเลยนะคะพี่ๆน้ำยังไม่ได้อาบค่ะ เบื่อมาก นอนฟังเพลงตอนนี้ก็ฟังเพลงจากบ้านพี่ทองใบ ก็ไม่มีอะไรทำ พรุ่งนี้จะทำคลิป พรุ่งนี้นางลีจะทำคลิปกินยำขนมจีนค่ะพี่ๆ ตอนนี้ศรีสะเกษมีคนติดเชื้อเยอะมากเลยนะคะโควิด เพราะว่า เขากลับจากกรุงเทพมาต่างจังหวัดใช่ไหมคะ เขาก็มีกักตัวมีหาหมอบ้างบางคนก็ไม่มี ตอนนี้เห็นดูข่าว ตอนนี้นางลิก็กักตัวได้12วันแล้วค่ะพี่ๆอีก2วันก็จะได้กลับบ้านแล้วกลับบ้านวันที่15ค่ะพี่ๆ นอนอีก2คืนแล้วก็ได้กลับบ้านแล้วค่ะ แล้วก็ช่วงกักตัวเราก็จะตรวจอุณหภูมิให้เขาวันละ2รอบค่ะพี่ๆเขาก็จะมีกับข้าวมาให้เรากินวันละ3มื้อ ก็ ข้างนอกนี่ก็จะเป็นห้องเหมือนไม่ใช่อพาร์ตเมนต์นะคะเหมือนเป็นหลังค่ะที่กักตัวของนางลิเขาจะเป็นแบบ ห้องเป็นหลังนะคะเหมือน เป็นหลังเดินออกไปก็ เป็นสวนหย่อมเหมือนสวนหย่อมใหญ่มากเลยค่ะพี่ๆแบบนี้เลยค่ะ ก็จะไม่น่าเบื่อนะคะแถวเพราะว่านางลิไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเนาะอยู่ต่างจังหวัดก็จะเป็นที่แบบนี้นะ ก็จะทำให้เราไม่น่าเบื่อค่ะพี่ๆ คลิปนี้นางลิก็ฝากไว้แค่นี้ก็จะทำคลิปเบื่อเบื่อมากเลยค่ะ พูดถึงคลิปทำเบื่อก็เลยต้องทำคลิปแต่คลิปนี้นางลิก็ขอบคุณพี่ๆมากค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากินยำขนมจีนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ